FC ครับก็มีเสียงรบกวนอย่างน้อยเนาะเพราะว่าบ้านอยู่ติดทางครับ FC ครับเป็นร้านขายของ อยู่ติดถนนใหญ่รถแล่นไปแล่นมาตลอดเวลา สวัสดีครับสวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ FC ครับ ตามแนวทางของแม่ประนอมเนาะครับเนาะ ของแม่ประนอมร้าน ขายอาหารตามสั่งอยู่บ้าน หนองหัวคูครับ FC ครับ สองงวดแล้วเด้อครับเด้อ FC ครับ แต่เพิ่นเข้ามาสองงวดแล้วเนาะครับเนาะงวดแรกก็หาหนึ่งเต็มๆงวดที่สองก็90เต็มๆครับ FC ครับ อันนี้คือหลักฐานนะครับเนาะ หลักฐานงวดที่ผ่านมาคือ FC ครับ990ออก90เต็มๆครับ FC ครับ ครับเนาะ ความฝันของเพิ่นกับฝันแม่นได้ครับคุณแม่นี่เนาะครับเนาะ ตามคุณแม่ตลอดครับ FC ครับสองงวดมาแล้วนะครับงวดนี้เป็นงวดที่3ว่าคุณแม่เพิ่นสิฝันจังใด ให้ FC ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ ผู้ใดแวะไปแวะมาก็มาจอด อุดหนุนคุณแม่ได้นะครับเนาะอาหารตามสั่งบ้าน หนองหัวคูครับพี่ครับ ให้โชคให้หมานมาตลอดกับ2งวดเต็มๆนะครับเนาะ เป็นบนทั้ง2งวดนะครับพี่ครับ ของเพิ่นเป็นบนทั้ง2งวดแต่ว่างวดนี้สิเป็นอย่างจังไดเนาะครับเนาะเป็นแม่คุณแม่เพิ่นสิฝันอีหยังบ่มีแนวฝากตอน FC ทุกท่านทุกคนบ่ครับพี่ครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะครับเนาะไปฟังคุณแม่เพิ่นสิเว้าสู่ฟังครับ FC ครับ สวัสดีคุณแม่สวัสดีครับสวัสดีครับผมครับผม โอ้คือแม่นคักแท้แม่ ฝันจังใดฝันใดฝันดีฝันแม่นกันเราก็เดียว
โอ้ก็ฝันธรรมดาเนี่ยล่ะแต่ว่าหั้นตีถูกซื่อๆติ
เออ อันงวดที่แล้วฝันว่าจังไดก่อน
ฝันว่าเพิ่นเอาเงินเหรียญมาให้นั่นล่ะเต็มกะตาเต็มหาบเต็ม
โอ้
กระบุงกะตานี่ล่ะ
เออ เพิ่นเอามาให้เป็นหาบ
แม่น
เหรียญมีแต่
หาบ
เหรียญเก่าเหรียญใหม่
แม่นเต็มกะตาเพิ่นบอกเอาแม่เอาแม่เอาแม่
เออ
หาแนวมาให้ใส่พร้อมก็เลยเก็บใส่เก็บใส่ค่ะ
เออได้เป็นกระตา
ค่ะ
เป็นจังไดบัดนี้คือตีวัน90แม่
อันตีเหรียญก็ว่าเป็นศูนย์เนาะมันก็คือเลขศูนย์เหรียญน่ะ
เออ
ก็เลยตีศูนย์อันรัชกาลที่เก้าก็อยู่ในเหรียญก็สิเป็นรัชกาลที่เก้า
โอ
ก็ตี้ใส่เก้าแล้วก็บัดนี้ก็
ว่า
ว่ามีเหรียญห้าก็สิตีใส่ห้านำ
เออก็เลยเป็น590
9 90 50 ค่ะ
เออ 90 50ตีละ2ตัวเนาะ
ค่ะ
ก็เลยเข้าตรงๆบ้านนี้เป็นจังไดงวดนี้
ค่ะงวดนี้บ่ทันได้ว่าจั่งใดอยู่
ฝันไว้จังได
บ่ทันได้ฝัน
บ่ทันได้ฝันเลยเอาบ่ทันได้ฝันบ่เป็นหยังแต่ว่ามาแสดงความดีใจกับคุณแม่ประนอมนี่เด้อครับเด้อเอาแม่ถือแน่ของคุณแม่เพิ่นเนาะครับเนาะ9050เหรียญ5มีแต่เหรียญ5เก่าๆครับพี่ครับ
ค่ะ
เหรียญ 5เก่าๆเพิ่นก็เลยตีว่า9050เหรียญกลมๆว่าซั่น
ค่ะ
เหรียญ5เหรียญบาทเหรียญ10เพิ่นว่า มันเป็นกลมๆเนาะครับเนาะ FC ครับก็คุณแม่เพิ่นก็เห็นว่า แม่น2งวดแล้วบ่แม่
เจ้าของบ่ได้ว่าแม่นดอกก็ตีไปมันถูกก็สิแม่นนั่นล่ะ <laughs> คันมันถูกมาก็แม่นอยู่
เออ ก็แม่นอีหลีเนาะ ก็มันถือกับแม่นกันมันถือกับบ่แม่นเนาะ
แม่น <laughs>
เอาความฝันแนวความฝันก็คือว่าความฝันนั่นแหละถึงว่า เป็นจริงเลยอ่ะ
ค่ะ
คักอีดี
แม่นค่ะ
ฝันดีแท้ๆ
ฝันดี
บ่ได้ต้องงวดได้บ่งวดนี้
งวดนี้บ่ทันได้ต่ออยู่ <laughs>
<laughs> 90 50นี่เฮามาคลิปที่2เนาะ
ค่ะ
มาคลิปที่2คลิปแรกคั่นได้แต่95ไป65ไป
แม่นค่ะก็เข้า
คลิปที่ 2ได้2ตัว
แม่นค่ะกันคลิปที่แรกก็ได้เก้าอยู่หั้นเด้
คลิปแรกก็มีเก้าอยู่ 954บัดคลิปที่2มาได้90กับ50เข้าคลิปที่2เต็มๆเพราะว่าคลิปที่แรกบ่ได้ตีเนาะ
อืม แม่นค่ะ
บ่ได้ตีเอาบัดคลิปที่2มาค่อยมาตีเอาแม่ประนอมนะครับเด้อ FC ครับกดติดตามไปร้าน อาหารตามสั่งบ้านหนองหกคูครับ FC ครับ มาแวะได้เนาะครับเนาะแวะเข้ามาปุ๊บมาถามว่าเลขนั้นแม่พร้อม ดีบ่ดีต่อไปนี่แม่จะได้ขึ้นป้ายให้บนตัวนี่ <laughs> ขึ้นป้ายไว้บนตัวนี่ <laughs> ขายดีบ่แม่มื้อนี้
ค่ะก็พอได้อยู่ค่ะ
บ่ได้เศร้าจักเที่ย ขนาดว่าพ่อไรนี่บ่ได้เศร้าจักเที่ย
ถ้ากินจนนอนหลับ
ตายกินจะนอนหลับ <laughs> คนหลาย
ค่ะแซ่บบ่มื้อนี้แซ่บบ่ค่ะ
คน แซ่บครับกินข้าวมาทั้งสองจานเท่าไหร่มื้อนี้
ค่ะ
ป้าตัวคือจังแซ่บเท่าล่ะ
ขอบคุณค่ะ
แฮงมากินดูแฮงแซ่บไปเรื่อยตัวนี้
ค่ะ
ฝีมือแม่ประนอมเนาะครับเนาะเฮ็ดกับข้าวอาหารตามสั่งมีต้มยำก็มีเนาะแม่เนาะ
ค่ะต้มยำปลาต้มยำไก่
ครับ ต้มยำปลาต้มยำไก่มันหยังล่ะแม่หั่นน่ะ
ค่ะ
แนวห่อบ่
อันแนวห่ออาหารกล่อง้เพิ่น
โอ ติ
แนวห่อข้าวกล่องเพิ่นค่ะ
ว่า โอ้ต้องห้องก่อนบ่
ค่ะแม่น
โอ้ทุกมื้อเพิ่นต้องห้องสั่นติ
แม่นมันจั่งค่อย อั่น บ่ที่บ่อั่นเหี่ยวออก
เอา FC ก็กดติดตามคุณแม่ไว้นะครับเด้อสิได้มาตามแนวทางให้เนาะครับเนาะ ว่าตัวเลขที่คุณแม่ให้มาหั่น บ่เข้าคลิปนึงก็เข้าคลิปนึงแต่ว่าคลิปแรกขนาดตั้งแต่คลิปแรกเลยแต่ว่าบ่ลงให้ซื้อศูนย์แม่นบ่ คลิปแรกฝันว่างไดก็แม่ <laughs> ค่าขายของอะไรลืมเอา FC ครับก็มีเสียงรบกวนจักหน่อยเนาะเพราะว่าบ้านอยู่ติดทางครับ FC ครับเป็นร้านขายของ อยู่ติดถนนใหญ่รถแล่นไปแล่นมาตลอดเวลา ครับเอาคุณแม่เพิ่นก็สิขายของนะครับ FC ครับยากดูฟ้าวจู่จวมย่านบ่ทันได้ท่านเอาเพิ่นมากินข้าวกินน้ำครับเนาะ
กินมาม่า
ครับ FC ครับ
กินข้าวไปก่อนแล้ว จะเป็นตัวละสั่ง
ร้านของคุณแม่เนาะครับเนาะ FC ก็ ติดกดติดตามไปเด้อครับเด้อคุณแม่ประนอมเข้า2ตัวมาตลอดครับทั้งตะบนนะครับเด้อเป็นเลขบนแม่เพิ่นฝันยามนั้นนี่เป็นเลขบนยามนั้นครับ FC ครับ
จานละ 500
ก็คือว่าก็ ดี แนวหนึ่งเนาะครับเนาะเอ้า
ค่ะ
งวดนี้สิบ่ได้ละบ่189นี่คือ มางามไทยเลข189เหลียวไปเห็นพอดีครับ FC ครับ มักกระจัดขัดกระพานเนาะครับเนาะคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทางช่องผู้เฒ่าพารวย พ่อไสวพารวยนะครับ FC ครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเนาะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารต่างๆจากทางช่องของพ่อไสวพารวยครับ FC ครับ คุณแม่ยังบ่ทันได้ฝันครับมาจู่โจมไว้ก่อน ทีแรกก็มาแสดงความดีอกดีใจนำเพิ่นนะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่น ก็ ขายของอยู่นะครับเนาะตั้งแต่เช้าพุ่นครับ FC ครับตั้งแต่เที่ยง พ่อไสวพารวยมานอนถ่าอยู่นี่นะครับเนาะถ้าทำคลิปเพิ่นก็ขายของบ่ว่างจักเที่ย จำเป็นก็เลยกินข้าวอิ่มแล้วก็เลยไปหาเพิ่นทันทีครับ FC ครับ กดติดตามไปได้ครับเด้อ ในเขตบริเวณก่อนที่เขามา ฮอดอยู่ทางแยกพอดีครับอยู่สี่แยกกลางบ้านนะครับเนาะ มีต้น ลำไยเป็นโฮมอยู่ครับพี่ครับ เพิ่นคนกับเขามาเต็มอยู่ตลอดเวลาครับบ่ขาดเนาะครับเนาะ FC ครับ หลายหลายท่านครับ FC ครับ ร้านขายของคุณแม่ขายบ่ขาดแล้วในร้านคุณแม่เนี่ยก็มีเครื่องซักผ้าพร้อมด้วยครับ FC ครับ แล้วก็มีหูกมีกีพร้อมเนาะครับเนาะเพิ่นตำหูกนะครับเนาะเพิ่นเฮ็ดเอาไว้ให้คนเบิ่งครับแต่ก่อนคือกันแอดมาทำคลิปเนาะครับเนาะเพิ่นก็เฮ็ดเอาไว้ให้คนเบิ่งผู้ใดมาจากทะลอง ตำเมืองก็ได้ครับพี่ครับทอผ้าเอิ้นบ้านเฮาเอิ้นตำเนาะครับเนาะ ตำ ตำ บัดนี้เพิ่นก็มาเฮ็ดหม่องทอผ้าไว้ให้คนมาเบิ่งอนุรักษ์ของเก่าไว้ว่าซั่นครับพี่ครับ ครับงามๆเด้อผู้ใดมาก็มาลองเบิ่งก็ได้จักชึกสองชึกลองเบิ่งครับมาปั้นได้เบิ่งก็ได้ว่า วิธีเพิ่นปั้นได้สมัยเก่าเป็นจังไดเนาะครับเนาะ FC ครับแวะมาเยี่ยมยาม คุณแม่ได้เด้อครับเด้อ FC ครับ ครับเนาะ ก่อนที่เดินทางต่อไปพ่อไสวก็ได้มาแวะกินข้าวอุดหนุนคุณแม่อยู่เป็นประจำครับพี่ครับ
มาแต่ทุ่งนา
แวะกินข้าวอุดหนุนเพิ่นอยู่เป็นประจำเนาะครับเนาะอันนี้ก็คือ กับข้าวครับพี่ครับกินข้าววังเว้นนั่นแหละมีต้มยำเนาะครับเนาะไข่เจียวหมูสับของที่ชอบ ต้มยำร้อนสดน้ำเนาะครับเนาะให้ลองคอลงไปครับพี่ครับ ก็สิได้ไปติดตามคุณแม่อีกทีนึงนะครับเด้อ FC ผู้ มีโชคมีหมานกว่าคุณแม่นะครับเนาะก็กดรอไว้พอคุณแม่ฝันปุ๊บนี่
สามเที่ย
เข้าบน
สี่สองเที่ยเด้
ตลอด นะครับเนาะแต่ว่าคลิปนี้ก็มีแต่ว่าเขาสิได้ แสดงความดีอกดีใจกับเพิ่นเนาะครับเนาะ FC ครับเพอเลขเพิ่นแตก2งวดติดแล้วครับ FC ครับ2งวดติดแล้วนะครับเนาะงวด
เจ้าอีกเที่ย
ที่มานี่เป็นงวดที่3ละวันที่1ธันวาคม 2566
ใหญ่พระเจ้าอีกเที่ยหนึงนี่สามเที่ย
เป็นงวดที่ 3เนาะครับเนาะ FC ครับมางวดที่3เป็นคุณแม่เพิ่นสิได้ตัวใดมาฝากตอน FC ทุกท่านทุกคนเนาะครับเนาะ เอา
ครับบ่เอาเขา
ครับ FC ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะก็ขอยุติคลิปไว้เพียงส่ำนี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ
เมื่อยแรงเลยบ่อยากเฮ็ดแนวกิน